สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการสร้าง QR Code ลิงก์แชร์ไฟล์นะครับ สิ่งที่เราเตรียมก็คือลิงก์แชร์ไฟล์นะครับ ในที่นี้ผมจะสอนสาธิตของ Google ไดร์ นะครับ เราต้องมีตัว Gmail ก่อนนะครับ เพื่อที่จะใช้งาน Google ไดร์ นะครับ หน้าตาของ Google ไดร์ นะครับ จากนั้นให้เราไปสร้างโฟลเดอร์นะครับ ที่การสร้างโฟลเดอร์ก็ หนึ่ง คือกดที่ปุ่มสร้างใหม่นะครับ ก็มาที่โฟลเดอร์นะครับ คลิกสร้างโฟลเดอร์นะครับ ก็จะได้โฟลเดอร์แบบนี้นะครับ หลังจากที่เราได้โฟลเดอร์แล้วนะครับ ให้เราใส่ข้อมูลลงไปในโฟลเดอร์นั้นนะครับ หลังจากที่เราใส่ข้อมูลไปแล้ว ให้เราแชร์ไฟล์นะครับ ให้มาที่ตัวครับ ตัวชื่อโฟลเดอร์ของเรานะครับ ในที่นี้ผมตั้งชื่อว่าทดสอบนะครับ แล้วก็มาที่คำว่าแชร์ จากนั้นให้ให้มาดูที่ตรงนี้นะครับ การเข้าถึงทั่วไปนะครับ ตรงนี้ผมเลือกเป็นทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็สิทธิ์ผู้มีสิทธิ์อ่านเท่านั้นนะครับ คัดลอกลิงก์ได้เลยนะครับ วิธีการทดสอบก่อนที่จะไปทำ QR Code นะครับ ให้เรามาที่ที่จุดสามจุดนะครับ แล้วก็เลือกหน้าต่างเปิดใหม่ที่ไม่มีตัวตนนะครับ หรือ Control Shift N นะครับ แล้วก็วางลิงก์ลงไปนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้แสดงว่าลิงก์ของเราใช้ได้ แล้วก็นำไปเว็บ QR Code ที่เราเตรียมไว้นะครับของ Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า QR Code นะครับ ก็เลือกตัวแรกนะครับ ตัวแรกมันจะใส่ใส่ว่าเป็นอะไรใส่ม่วงได้สร้างนะครับ มันจะได้แบบนี้ก็ดาวน์โหลด QR Code นะครับ แล้วก็นำแล้วก็ลองสแกนดูนะครับว่าใช้งานได้ไหมนะครับ ส่วนตัวหนึ่งนะครับจะเป็นของครับ ซี เอส คิว อาร์ ก็วางข้อความที่เรา copy มานะครับ ลิงก์แชร์ Google ไดร์ นะครับ แล้วก็ดาวน์ใช้งานนี้นะครับ ก็เป็นอันเสร็จ การทำคู่มือก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ